สนใจยันของผมไหมยันของผมเนี่ยเสริมเสน่ห์ทำให้หน้าเด็กลงกำลังดังใน TikTok เลยนะยาย
นี่คุณเป็นใครเหรอครับ แล้ว ยายเมยอยู่ไหนล่ะครับ เอาโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลแก้วหนึ่งครับยาย
โกโก้ไม่ใส่น้ำตาล แต่ยายอะ <laughs> ใส่ใจนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ ว่าแต่ยายมาเปิดร้านคนเดียวเหรอครับ
ใช่จ้ะ ยายอะเปิดร้านคนเดียว ไม่ต้องมีใครมาช่วยหรอก ถึงยายจะแก่นะจ๊ะ แต่ยายอะ ยังแซ่บอยู่เลย
แซ่บจริงๆด้วยครับ
หนูเนี่ย หน้าเหมือนสามียายตอนหนุ่มๆเลยนะ ตอนเนี้ยเขาตายแล้วเพราะเขาไปรบ ผ่านนี้เขาคงจะไปเกิดใหม่แล้วล่ะ อาจจะเป็นเธอก็ได้นะจ๊ะ
แต่ ผมก็รู้สึกคุ้นเคยกับยายเหมือนกันนะครับ
รอแป๊บนะจ๊ะ
แน็ก นี่ คุยงุ้งงิ้งอะไรกับคุณป้า แล้วทำไมถึงเลือกมาร้านนี้อ่ะเฉยเฉย
ถึงจะเชย แต่ก็ขายดีนะจ๊ะ หนูเป็นใครเหรอ
อุ๊ฟ
หน้าคุ้นๆนะ เหมือนคนที่เคยมาขอถ่ายรูปหน้าร้านน่ะบอกว่าจะเอาไปโปรโมทให้ แต่ก็ไม่จ่ายค่ากาแฟ
นี่ป้า ฉันมารีวิวให้นะ ทำไมต้องจ่ายเงินด้วย แน็ก ฉันว่าเราย้ายร้านเถอะ ฉันไม่อยากอยู่ร้านเนี้ย เหม็นกลิ่นคนแก่
ไม่ดีกว่า แน็กอยากนั่งร้านนี้
ทำไมอ่ะ
ก็กาแฟอร่อย ส่วนเจ้าของร้านก็น่ารักด้วย
เอายาย สนใจยันของผมไหมยันของผมเนี่ยเสริมเสน่ห์ทำให้หน้าเด็กลงกำลังดังใน TikTok เลยนะยาย
หน้าเด็กเหรอ เฮ้ย อย่างนี้เองก็ว่ายายหน้าแก่นะเซ
โอ้ยไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับแต่ถ้ายายหน้าเด็กลงเนี่ยยายสามารถไปจีบหนุ่มๆแถวนี้ได้หมดเลยนะ
แหม ไอ้หนุ่มนี่มันพูดดีไว้เฮ้ย อย่างนั้นก็เอามาสักแผ่นหนึ่งเลยเฮ้ย ไหนๆยายก็ไม่มีผัวอยู่แล้วดีกว่า จัดไป
โอเคเลยครับนี่ต้องเอาอันนี้ไปเลยนี่ครับ999
โอเค อ่ะ
นี่ครับเงินทอน ขอให้หน้าเด็กลงนะครับ
ปากดีได้เรา ต้องจัดไป
นี่มันหน้าฉันตอนอายุ25นี่นา
นี่คุณเป็นใครเหรอครับแล้ว ยายเมยอยู่ไหนล่ะครับ
ฉันเป็นหลานยายเมยอ่ะยายเมยไม่อยู่ยายเมยไปวัด
ครับ
เธอเอาโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ เฮ้ย แล้ว นี่คุณรู้ได้ยังไงล่ะครับนี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
อาจจะเคยเจอเมื่อวานก็ได้
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้า งั้นเดี๋ยวไปทำให้ก่อนนะ โกโก้ไม่ใส่น้ำตาลแต่ใส่ใจนะจ๊ะ
ขอบคุณครับงั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะแวะมาหายายเมยใหม่
ได้จ้ะ
ยายเมยฉันเอาโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลแก้วหนึ่ง
ยายเมยไม่อยู่
นี่เธอเป็นใครเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ ฉันเอาโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลขอแบบไม่ต้องเข้มมากนะเดี๋ยวนอนไม่หลับ
อ่ะ
คืนนี้แหละ แน็กจะต้องเป็นของฉัน และฉันก็จะถ่ายคลิปลง OnlyFans รับรองว่าดังแน่ แน็กจะต้องตื่นขึ้นมา แล้วคิดว่าเรามีอะไรกัน แล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบฉัน แล้วฉันเนี่ยก็จะได้เป็นสะใภ้มหาเศรษฐี
นี่เป็นโกโก้สูตรใหม่ของยาย ของฉัน ช่วยรีวิวให้ทีนะฉันไม่คิดเงิน
ก็ได้ อย่ามาคิดเงินทีหลังแล้วกันนะ
อืม
แน็ก มาพอดีเลยอ่ะ ฉันสั่งโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลไว้ให้นายด้วยตอนแรกว่าจะเอาไปที่บ้านอ่ะแต่ไหนๆก็บังเอิญเจอกันที่นี่แล้วก็ กินที่นี่ด้วยกันเลยเนาะ นี่ อันนี้โกโก้ไม่ใส่น้ำตาลของนาย
ครับ ยายเมยไม่กลับมาเหรอครับ
ยังไม่กลับจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
แน็กหายไปไหนเนี่ย
จริงเหรอ
แต่ผมว่าคุณแต่งตัวก็ดูวินเทจดีนะครับ
นี่จะหาว่าฉันแต่งตัวเชยเหรอจ๊ะ
ทำไมยายผู้หญิงคนนั้นถึงใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับยายเมย ตาก็โตเหมือนยายเมย
ถึงฉันจะแต่งตัวเชยแบบเนี้ยแต่ฉันก็ขายดีนะ
ถึงจะเชย แต่ก็ขายดีนะจ๊ะ
ก็แซ่บมากด้วย
นี่มันประโยคเดียวกับที่ยายเมยพูดกับแน็กเลยนี่ อย่าบอกนะ ว่าผู้หญิงคนนี้คือยายเมยอะ ใช่แน่ๆเลย
ไปวัดเองเนี่ย
นี่ แน็ก ผู้หญิงคนนี้คือยายเมย ยายนี่ยายไปทำอะไรมาทำไมถึงได้เด็กลงขนาดนี้อะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะบ้าหรือเปล่าชบา เป็นไปไม่ได้หรอก
แน็กผู้หญิงคนนี้คือยายเมยจริงๆนายลองดูหน้าเขาดีๆสิขนาดกลิ่นตัวเนี่ยยังใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับยายเมยเลยกลิ่นแก่ๆแบบเนี้ยฉันจำได้ดีบุคลิกท่าทางแล้วก็จริตจักร้านแต่ละแต่แบบเนี้ย ยายเมย 100% จะทำยังไงอะ
แววตาแบบเนี้ย ใช่เลยอ่ะ ยายเมยแน่ๆ นี่มันเป็นไปได้ยังไงครับยายเมย
บอกฉันหน่อยสิทำยังไงถึงเด็กลงแบบเนี้ยหายาย
ใช่ครับ
คือ ฉันไปเจอร้านขายของเก่ามา ในหมู่บ้านแอคชั่นอ่ะ ฉันก็เลยได้ ยันแผ่นนี้มา ฉันเอาไปติดหน้าผากแล้ว ตื่นมาก็เด็กแบบนี้เลยอ่ะ ในเมื่อฉันเด็กลงแล้วเราจะคบกันได้ไหมล่ะ
ขายไม่ออกเลยเว้ย
อันนี้ของจริงปะเนี่ย
ไอเรื่องยันนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกบางคนใช้แล้วก็กลายเป็นสาวบางคนใช้แล้วก็กลายเป็นฝุ่นอะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นนะฉันจะเอาใบนี้แรงสุดใช่ไหม ฉันอยากเด็กลงเหมือนยายเมย
ผมก็ยังงงอยู่เลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ที่แน่ๆผมไม่เคยมองคุณเมยจากรูปลักษณ์ภายนอกเลยนะครับ
นะ เธอรู้อะไรไหม สายตาของเธอเนี่ย เหมือนของสามีฉันเมื่อ50 ปีก่อนจริงๆ
งั้นผมขอพูด แบบหนุ่มอายุ30หน่อยได้ไหมครับ
พูดมาเลย ฉันรับได้อยู่แล้ว
คือผมไม่เคยสนใจเลยนะครับ ว่าคุณจะเป็นคุณยายอายุ60หรือคุณจะเป็นหญิงสาวอายุ25แต่ที่ผมสนใจ คือทุกครั้งที่ผมอยู่ใกล้คุณ หัวใจผมเต้นแรงมากๆเลยครับ
แน็กเอ้ยแต่หัวใจของยายเนี่ย มันแก่กว่าของนายไปตั้ง หลายสิบกว่าปีเลยนะ
ก็หัวใจมันไม่มีอายุนี่ครับ แต่ที่ผมรู้ตอนนี้ คือผมไม่อยากให้คุณหายไปไหนอีกแล้วอะ
ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะติดยันธาตุนะครับกลายเป็นเด็กไปแล้วเนี่ย
นี่ไอ้บ้าจะปล่อยฉันออกไปจากร่างนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ทำให้ฉันโตเดี๋ยวนี้เลย ฉันเป็นเบบีอย่างเงี้ยฉันจะไปคบแน็กได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวนะครับ เด็กทารกคนนี้คือชบาเหรอครับ
ตายละเวรกรรม
ก็น่าจะใช่นะครับ จากที่ดูๆเนี่ยยันนี้น่าจะลดอายุไปประมาณ 30 ปี คุณยาย 60 ก็น่าจะลดมาเหลือ 20 กว่า ส่วนเธอเนี่ยอายุ 30 อยู่แล้ว ก็เลยลดกลายเป็นเบบีแบบเนี้ยครับ
ไอ้บ้า แล้วทำไมแกไม่บอกฉันก่อนฮะทำไมแกไม่รีบเตือนฉัน
โอ้ใครจะไปรู้ล่ะ แปะไม่พูดไม่ถามสักคำ อยากมีลูกกันไหมครับ
เอาฉันออกไป